Unbox ค่ะ ของขวัญวันเกิดนะคะ เป็นชิ้นนี้คือชิ้นที่ใหญ่ที่สุดเลยของปีนี้ ขอบคุณผู้สนับสนุนที่ไม่เป็นทางการสองท่านนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนเด็กตาดำๆคนนี้ค่ะ มาดูกันค่ะว่าเป็นอะไร เขียวที่ใครฝัน มุกขอรีวิวแบบสั้นๆเลยนะคะ ร้านนี้เป็น pre-order ค่ะ มาจากปารีส คือราคาถูกจาก resale อะหมื่นกว่าบาทอะค่ะ คือมุกอะศึกษาแล้วก็ดูมานานมาก เพราะว่าก็ไม่กล้าสั่งเนาะ เพราะว่าของ pre-order อะมันก็น่ากลัวอย่างเงี้ย แล้วคือ รอของประมาณนิดนึง แต่ว่า นี่ค่ะ ได้รับของแล้ว มาดูกันค่ะว่าเป็นตัวไหนแช่แดสวย คือรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ไม่ค่อยฮิตกันเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นคนถือเยอะ แต่ว่ามุกว่ามันสวยมันชอบรู้สิ ไม่มีกินอะไร <laughs> นี่ค่ะ ด้านในก็จะโล่งๆเลยค่ะ ก็ก็จะมีมีตัวนี้แล้วก็เป็นการ์ดค่ะ เป็นการ์ดเขาแล้วก็ตัวนี้ คือมุกอะค่ะ เล็งตัวนี้มานานมาก เพราะว่าราคามันสูงนิดนึง แล้วก็ก็คือแบบ โชคดีที่มีผู้สนับสนุนเจ้าใหญ่สองท่านช่วย แล้วมุกก็ออกเงินเองด้วย ก็คือเก็บเก็บตังมาแล้วก็ออกเงินด้วยค่ะ ซึ่งมุกว่าตอนนี้อะค่ะ แบรนด์ที่มันน่าเล่นอะก็คือ goyard ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันสวยแล้วก็คือแบบใช้ได้ทุกลุคทุก everything เลยค่ะ แบบโคตรโคตรจะแบบปลื้มอยู่ค่ะ ในแบรนด์ Goyard ถุงเขียวของเรานี้ มันจะสะพายได้สามแบบนะคะ คือแบบนี้สะพายสายยาวได้เลย แล้วก็ด้านในอะค่ะ มันจะมีหมุดอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะ ที่มันเป็นสองปุ่มอะสามารถเลื่อนตะขอแล้วก็ไปแปะได้ แล้วทำให้แบบสะพายเป็นแบบสั้นยาวได้อย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าโอเคอยู่ คือดีอะน้องสวยมากค่ะ ไปก่อนนะ Happy Birthday ค่ะ